หากเราจะพูดถึงเรื่องราวการทำบุญ อีกอย่างหนึ่งที่คนไทยนิยมทำกันมาก และทำทุกวันนั่นก็คือการใส่บาตร การทำบุญใส่บาตรนั้น ต่างคนก็ต่างประพฤติปฏิบัติไปต่างๆกัน แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือบุญ และได้บำรุงรักษาพระพุทธศาสนาสืบไป เพราะการตักบาตรนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าเองท่านก็ได้ออกบิณฑบาต สำหรับเรื่องราวการใส่บาตรนั้นมีมานาน หลายคนทำไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าห้ามใส่ของสิ่งนั้น ห้ามใส่ของสิ่งนี้ บางคนก็บอกว่าไม่มีเวลาใส่บาตร แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การใส่บาตรนั้นเป็นการสืบทอดและบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบไป อยากให้คนไทยเรานั้น ช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ไว้ วันนี้เราจะนำเรื่องราวสิบข้อสงสัยเกี่ยวกับการใส่บาตรพระมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน หนึ่ง การใส่บาตรนั้นต้องใส่ดอกไม้ธูปเทียนด้วยหรือไม่ ดอกไม้หรือพวงมาลัยที่ญาติโยมถวายมาตอนใส่บาตร พระมักจะนำไปบูชาพระพุทธรูป ที่วัดต่อ ถ้าไม่มีส่วนใหญ่ท่านก็ได้เดือดร้อนที่จะต้องไปหามาจัดบูชา ดังนั้นเราจะถวายด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่ศรัทธา ส่วนธูปเทียนนั้นมีความจำเป็นน้อย โดยเฉพาะหลังจากมีข่าวว่าควันธูปอันตรายต่อสุขภาพทำให้จุดธูปกันน้อยลง ส่วนเทียนเล่มเล็กๆที่จัดมาคู่กับธูปในกล่องนั้นแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้เลย จึงไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อมาถวายก็ได้ สอง เวลาใส่บาตรเราต้องใส่น้ำหรือไม่ ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใส่น้ำ เมื่อใส่บาตรหลายคนใส่น้ำเพราะกังวลว่าจะไม่มีน้ำดื่มในภพชาติต่อไป แม้พระพุทธศาสนาจะสอนให้เชื่อหลักกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าใส่บาตรด้วยใส่น้ำจึงจะได้น้ำดื่มในชาติหน้า บุญกุศลเป็นเรื่องของความดีงาม ทางกาย วาจา และใจ สิ่งที่เราทำนั้น ตรงไปตรงมา ไม่เหมือนทางโลก มิฉะนั้นแล้ว เราคงต้องใส่เสื้อผ้า ใส่รองเท้า โทรศัพท์มือถือ รวมถึงบุหรี่ เหล้า และอะไรอีกมากมาย ที่จำเป็นต่อชีวิต ภายหน้าลงในบาตรด้วย การใส่น้ำนอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้ว ยังเป็นภาระให้พระต้องถือกับวัดอีก วัดส่วนใหญ่มักจะมีระบบเก็บน้ำไว้ดื่มไว้ฉันอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใส่ แถมยังเพิ่มพลาสติกให้สิ่งแวดล้อมด้วย แต่บางครั้งถ้าเราเจอพระธุดงค์ท่านผ่านมา ส่วนมากท่านจะขอบิณฑบาตเฉพาะน้ำดื่ม อันนี้เราก็สามารถใส่ให้ท่านได้ และสามควรใส่ปัจจัยด้วยไหม โดยพระวินัยแล้ว พระต้องไม่รับปัจจัย จากญาติโยมไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ และโยมก็ไม่ควรถวายปัจจัยแก่พระไม่เว้นแม้ขณะบิณฑบาต แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะวัดในเมืองที่ไม่มีระบบดูแล อุปถากพระ เช่นไม่มีโยมติดตามช่วยเหลือดูแลขณะที่ท่านเดินทาง หรือคอยจัดหาสิ่งจำเป็นให้ ขณะเดียวกัน พระเณรก็มีจิตที่จำเป็นต้องใช้เงินมาก เช่นไปศึกษาเล่าเรียนนอกวัด หรือใช้เมื่อเดินทาง ทุกวันพระจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ทั้งหมด จึงรับและถือปัจจัยไว้ใช้ส่วนตัว ส่วนโยมเองก็คิดว่าการถวายปัจจัยจะได้ซื้อของตรงที่กับความต้องการของท่าน หรืออาจเห็นว่าท่านบิณฑบาตได้อาหารมามาก ทุกวันนี้นอกเหนือจากใส่อาหารหวานข้าวแล้วในบาตรนั้น ญาติโยมส่วนหนึ่งจึงนิยมใส่ปัจจัย และนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรใส่เลยก็ว่าได้ สี่ ถวายสังฆทานด้วยเลยได้หรือไม่ โดยหลักแล้วการใส่บาตรเป็นการถวายทานแบบจำเพาะเจาะจงต่อพระรูปที่เราใส่ ส่วนการถวายสังฆทาน เป็นการตั้งใจถวายทานนั้นต่อสงฆ์ไม่จำเพราะว่าจะให้แก่ภิกษุรูปใด แม้ขณะถวายสังฆทานนั้น อาจมีภิกษุเพียงรูปเดียวก็มาเป็นตัวแทนรับก็ตาม โดยทั่วไปแล้ว เราไม่ควรถวายสังฆทานขณะใส่บาตรเนื่องจากการถวายมีหลายขั้นตอนต้องใช้เวลาพอสมควร ทำให้ผู้ที่รอใส่บาตร ต่อไปนั้นต้องเสียเวลารอนาน และเป็นภาระต่อพระรูปนั้นที่ต้องนำอาหารและของบริวาร กับวัดเป็นการลำบากพระท่านเปล่าๆ ห้า ถวายยาสมุดปากกาตอนใส่บาตรได้ไหม ระยะหลังมีญาติโยมจำนวนมาก ถวายสิ่งของที่ไม่ใช่อาหารขณะใส่บาตรด้วย เช่นยาดม ยาแก้หวัด ชุดเครื่องเขียนเป็นต้น ซึ่งเป็นความปรารถนาดีที่จะให้พระท่านนั้นได้มีของเหล่านี้ ไว้ใช้และไม่ได้ผิดพระวินัยที่พระท่านจะรับ แต่โดยประเพณีแล้ว บาตรของพระจะไว้รองรับเฉพาะอาหาร และวัตถุประสงค์หลักของการออกบิณฑบาตก็คือไปรับอาหารจากโยมกรณีเช่นนี้ การวางที่ฝาบาตรอาจช่วยให้พระบางรูป ที่ท่าน ถือปฏิบัติเคร่งครัดสะดวก ที่จะรับยิ่งขึ้น หรืออาจมอง ในอีกรูปแบบหนึ่ง หรือนำไปถวายเป็นสังฆทานที่วัดจะเหมาะกว่า หก อยากช่วยพระถือของบิณฑบาต ได้หรือเปล่า อาการใส่อาหารลงในบาตร ถือเป็นการประเคนอาหารนั้นให้พระแล้วท่านสามารถนำไปฉันได้เลย เว้นเสียแต่มีใครมาจับต้องอาหารนั้นอีก จะต้องมีการประเคนซ้ำพระ จึงจะฉันได้ ดังนั้นการช่วย จับถืออาหารที่บิณฑบาตได้มาแล้วไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่จำเป็นต้องประเคนท่านอีกครั้ง ถ้าพระท่านถึงจะฉันได้ เจ็ด ถือไปถูกมือหรือจีวรพระขณะใส่บาตร ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกกังวล เมื่อพลาดไปโดนจีวรหรือมือพระท่านขณะบิณฑบาต เกรงว่าจะทำให้พระต้องอาบัติ หากการกระทำนั้นไม่มีเจตนาทั้งของพระและโยมก็ไม่ได้มีผลให้พระต้องอาบัติ แต่ทั้งนี้มิได้หมายความว่าต่อไปไม่ต้องระมัดระวังนะ เพราะหากขณะใส่บาตรเราตั้งใจทำด้วยอาการสำรวมมีสติรักษากายใจความพลั้งเผลอย่อมเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน แปด พระยืนรอหน้าร้านขายอาหาร อานิสงส์ของทานจะมีมากขึ้นส่วนหนึ่งนั้นขึ้นอยู่กับผู้รับทานด้วยแม้เป็นเรื่องยากที่เราจะไปรู้ว่าพระที่เราจะใส่บาตรรูปนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพียงใด แต่พระวินัยระบุไว้อย่างชัดเจนให้พระเข้าหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตโดยการสำรวมถึงเรื่องการนุ่งห่มการเดินการทอดสายตาการรับบาตรและอื่นๆอีกมากมายหากปรากฏอย่างชัด ว่าพระออกบิณฑบาตโดยอาการไม่สำรวมเช่นเดินคุยกันเป็นกลุ่มแย่งกันรับบาตรเรียกร้องให้นำอาหารดีๆมาใส่บาตรรวมถึงการยืนรอประจำอยู่ที่ร้านขายกับข้าวการรับบาตรก่อนสว่างหรือบิณฑบาตไปจนสายมากการนำกับข้าวเวียนไปให้แม่ค้าขายใหม่หรือการนำกับข้าวที่ได้ไปขายต่อนั้นการไม่ใส่บาตรพระรูปนั้นหรือแต่ไปบอกเตือนท่านเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรทำไม่ได้เป็นเรื่องบาปกรรมอะไรเลยแต่กลับเป็นบุญกุศลเพราะเรากำลังทำหน้าที่ของชาวพุทธที่เราต้องช่วยกันดูแลปกป้องพระศาสนาไม่ให้ใครมาทำมัวหมอง เก้า ต้องทำให้พระจำได้อาจเป็นเพราะความไม่ชัดเจนในหลักพุทธศาสนาผนวกกับไม่คุ้นเคยกับวัดทุกวันนี้เมื่อมีคำแนะนำพิธีกรรมแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วผู้คนก็มักเชื่อนำมาปฏิบัติโดยขาดการไตร่ตรองจนอาจทำให้เกิดความไม่เหมาะสมในการทำบุญเช่น แนะนำว่า หากต้องการได้บุญมาก ต้องทำให้พระท่านจำได้ว่า เรามาทำบุญ ถ้าใส่บาตรเสร็จแล้วให้ลงไปกราบพื้นทันที หรืออานิสงส์จะมีมากเฉพาะขณะที่ทำบุญ ดังนั้นขณะที่วางของลงใส่บาตรขออธิษฐาน อะไรก็ทำขณะนั้นเลย แท้จริงแล้วควรมีสติอยู่กับการทำคุณงามความดี แท้จริงแล้วความมีสติมีจิตใจที่ใสนิ่ง ย่อมก่อให้เกิด และรองรับบุญกุศลได้มากกว่าจิตใจที่หวาวุ่นเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีหรืออยากขอ และไม่ได้เกี่ยวข้องกับ พระที่จะต้อง จำเราได้หรือไม่ สิบ ในโอกาสที่ต่างกันจะใส่บาตรเหมือนกันได้หรือเปล่า เมื่อเป้าหมายของการใส่บาตร คาดเคลื่อนจากการฝึกตนให้รู้จักสละ รู้จักให้เพื่อเกื้อหนุนพระภิกษุและ บำรุงพระศาสนา ไปสู่การตอบสนองความอยากความต้องการให้ตนเองได้รับโชครับชัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆการใส่บาตรในโอกาสที่ต่างกันจึงคาดหวัง ว่าควรต้องมีอะไรที่ต่างกัน หลายคนจึงมักบอกวัตถุประสงค์ให้พระรู้ หรือหลังใส่บาตรเช่นวันนี้เป็นวันเกิด ของโยมเจ้าค่ะ วันนี้วันครบรอบปีคุณแม่เสีย พระบางรูปก็อาจฉลองศรัทธา คือให้ศีลให้พรหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมบ้าง แต่ส่วนใหญ่ ท่านก็ทำจิตไม่ต่างจาก การ บิณฑบาตประจำวัน จุดสำคัญของการตักบาตรในโอกาสพิเศษเหล่านี้น่าจะอยู่ที่การ ให้มีโอกาสทำสิ่งที่ดีงาม ได้พบกับผู้ทรงศีลได้รับความสงบเย็นแต่เช้า ก่อนที่จะไปเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ อีกตลอดทั้งวัน ดังนั้น ญาติโยมทั้งหลาย ที่รับฟังอยู่ขณะนี้ และท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้ก็ควรพิจารณาว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรแต่สิ่งที่เราชาวพุทธทุกคนต้องทำนั้นก็คือ การใส่บาตรใส่บาตรเป็นประจำทุกวันอย่าได้หยุดเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบไป